มันจะมีอ้าอืออ้าอะไรอย่างเงี้ย
อีแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะนี่เสียงอะไร
ออกออกมันรู้ป่ะทำอะไร
ต้องถามคนอ่านว่าเวลาอ่านแล้วได้อารมณ์ไหม คนเขาชอบแบบเสียงเอฟเฟกต์แบบนี้ในนิยายอย่างนี้เหรอ อ่านแล้วมันตลกอ่ะ
เมื่อก่อนน่ะนิยาย love scene น่ะอย่างมากมันก็มีแค่จูบอุ๊บเอฟอย่างเงี้ยมันมีแค่นี้เพราะบางทีอ่ะเราเห็นนะนิยายบรรยายหูนิยายบรรยาย20 พารากราฟอ่ะน่าเบื่อไม่อยากอ่านแล้วก็เพิ่มเสียงเข้ามาสักหน่อยหนึ่งมันก็ทำให้นิยายน่าสนใจขึ้น
ตอนที่มีฉาก NC เนี่ย ตอนนั้นๆจะมียอดคนคลิกอ่านเยอะที่สุดเลย
NC 20 บวก 18 บวก
NC กระฉูดมีรูปประกอบ
ใส่ไฟลงไปใส่กากบาทลงไปมันคือการเรียกแขกแต่พอนิยายพวกนี้มันขายดีมันเข้าถึงอารมณ์สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันมาเต็มเธอมาเยอะกว่าฉันใช่ไหมฉันจะมาเยอะกว่าเธอเธอเยอะแล้วใช่ไหมฉันจะเยอะอีก
NC ก็คือมันจะเป็นเลทค่ะ เลทจำกัดอายุเลยว่าอายุเท่าไหร่ มีกำกับว่า 18 บวก 20 บวก 25 บวก นิยายอีโรติกไก่มองว่ามันอาจจะเป็นนิยายบันเทิงที่เป็นนิยายเหมือนฉากร่วมรักร่วมเพศที่เป็นการบรรยายลงในหนังสือที่ใช้คำพูดที่ค่อนข้างตรงมากกว่า
จริงๆแล้วในโลกของนิยายมันไม่แยกนิยายรักโรแมนติกนิยายโรแมนต์นิยายอีโรติกคือนิยายประเภทเดียวกันหมดบางเล่มนิยายรักอะสุดที่เราเรียกกันนิยายรักมันมีฉากอีโรติกนะแต่มันตัดเข้าโคมไฟตัดเข้าผ้าม่านแล้วไปจินตนาการเอาเอง มันเหมือนเป็นงานที่เขียนง่ายๆนะแต่จริงๆมันยากมากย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 ากมากถามว่าเขียนได้ไหมทิมๆตำๆอ่ะชึบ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 ได้กันหนึ่งยกชึบชึบก็เขียนได้แต่ว่าจะเขียนให้มันดีอ่ะเขียนยังไง
มันยากจินตนาการจุดเริ่มต้นนี่ยากมากอยู่ดีๆเจอหน้ากันแล้วคุณจะปะกันเลยมันไม่ใช่มันจะต้องแบบมีสตอรี่ที่เข้าเรื่องราวไก่ว่าช่วงนั้นยากสุดละอย่างส่วนตัวเนี่ยครั้งแรกเรายังดูหนังโป๊เลยอ่ะรุ่นนั่งดูหนังโป๊กับเพื่อนอ่ะเพื่อที่จะแบบมันต้องทำแบบนี้เหรอมันต้องแบบเขียนแบบนี้เหรอ
นักเขียนอีโรติกไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์นักเขียนส่วนมากโสดนักเขียนไม่ออกไปเจอชาวบ้านนักเขียนโลกส่วนตัวสูงหนูคิดว่าคนโสดอะเอาอะไรมาเขียนให้คนอื่นอินหนูจะเขียนได้หรือไม่ได้อยู่ที่หนูอ่านมากพอหรือเปล่าพอเราอ่านมากเรารู้ว่าเราจะใช้ศัพท์อะไรเขียนแบบไหนแล้วมันจะกระตุ้นอารมณ์ให้เรารู้สึกหวานฟินยิ้มได้อ่านไม่มากเขียนไม่ได้
มันอ่ะอ้าอื้ออื้อมันเพี้ยมันแบบ
อืออาอาคือ
ตัวนี้บรรณาธิการสำนักพิมพ์ไก่คนแรกเลยว่าตัดทิ้งห้ามมีเด็ดขาด
เมื่อก่อนอ่ะมันไม่ได้ถูกการยอมรับนิดนิดหน่อยหน่อยอ่ะมันเพิ่มอรรถรสแต่น้องจะใช้ทุกพารากราฟไม่ได้มันจะทำให้นิยายน่ารำคาญ
ผมปลดปล่อยน้ำกามออกมาคือมันมีคำเปรียบเทียบได้มากกว่าการบอกว่าน้ำกามตรงๆไหมอาจจะแบบถึงจุดสุดยอดหรือว่าแบบในจุดคฤหันธ์อะไรพวกนี้มันไม่มีวรรณศิลป์นะ
ไดอะล็อกทุกแถวเลยอะชีวิตคนเราจะพูดอะไรกันเยอะขนาดนี้ทำจริงๆไม่พูดกันเยอะขนาดนี้หรอกแต่ว่าการใช้คำพูดเพื่อบรรยายมันง่ายกว่านั่งนึกว่ามือซ้ายแตะลงไปบนขอบกางเกงแล้วดึงออกบ็อกเซอร์ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้
บางเรื่องที่ไก่เปิดไปเจอในเว็บไม่มีพล็อตไม่มีอะไรเลยเปิดมาก็คือคุณอ่านหนังโป๊อะมันไม่ได้เรียกว่านิยายด้วยซ้ำ
พี่บอกเลยว่านิยายที่มันมีฉากรักมันดึงคนอ่านมากกว่านิยายรักที่ไม่มีฉากรักต่อให้เขียนแย่ขนาดไหนนิยายอีโรติกก็ขายได้
โอเคคุณขายได้แต่งานคุณอาจจะไม่ได้ถูกจดจำเพราะมันก็แค่ love scene อีโรติกธรรมดาคุณไม่ได้มี story มีเรื่องราวที่จะเป็นจุดแข็งของตัวคุณเอง
และต่อให้พล็อตน่าสนใจขนาดไหนเลยนะถ้าฝีมือการเขียนน้องไม่ได้สามหน้าแรกก็วางมันจะต้องทำให้คนอ่านเชื่อว่ามันรักกันจริงๆเขียนให้คนรู้สึกตามไปใช้ภาษาที่มันใช้ได้จริงๆอ่ะไม่ใช่ภาษาวิบัติจนแบบกูไม่เข้าใจแล้วมันก็จะต้องพาเขาอ่ะเข้าไปในเนื้อเรื่องนี้ให้ได้
ไก่มองว่าสำหรับไก่นะเราไม่ได้โฟกัสไปที่ฉาก love scene อีโรติก romance อย่างเดียวแต่ว่าเป็นพล็อตเรื่องโดยองค์ประกอบพล็อตเรื่องแข็งเปรียบเทียบเหมือนต้นไม้ต้นหนึ่งเลยถ้าคุณไม่มีรากไม่มีแกนหลักคุณจะไม่สามารถเขียนแต่กิ่งก้านสาขาให้ครบองค์ประกอบได้
พล็อตดีเนื้อเรื่องดีเอาไปทำอะไรขายละครได้ได้เป็นละครมันก็คือกำไร
ยกตัวอย่างนิยายตัวเองได้ไหมที่เขียนเรื่องล่าสุดเกมรักปาฏิหาริย์ที่ได้ทำเป็นละครใน part นิยายเนี่ยพระเอกเป็นตัวดำเนินเรื่องมันจะเป็นธีมเดียวเลยว่าเป็นเรื่องของผู้ชายคนนี้เขามาทำอะไรเพื่ออะไรเกิดอะไรขึ้นกับเขาถ้าพล็อตเรื่องไม่แข็งแรงปัญหาเลยก็คือนักเขียนจะเขียนไม่จบเลยเขียนไปแล้วหลุดโฟกัสจินตนาการเรื่องใหม่ขึ้นมาอีกละเอาเรื่องนี้ดองไว้ก่อนมันจะทำให้คุณไม่รักตัวละครมากพอมันจะทำให้เรื่องของคุณไปต่อไม่จบ ทุกวันนี้คนเข้าถึงนิยายอีโรติกได้ง่ายขึ้นเหมือนเด็กวัยรุ่นเด็กสมัยใหม่คลิกออนไลน์สามารถอ่านได้แล้วอยากจะเขียนก็เขียนได้ตอนนี้มันมีหลายเว็บเหมือนกันที่เปิดให้ลงนิยายฟรีมีพื้นที่ให้แค่ลงได้เลยอ่ะไม่ได้ถูกคัดกรองจากใครๆใดๆทั้งสิ้น
ถ้าสมัยก่อนพี่เป็นบรรณาธิการนิยายที่ส่งมาถ้าไม่ผ่านมือพี่ขายไม่ได้ 100% แต่สมัยนี้ไม่ผ่านมือบก.ก็ขายได้อยากขายก็ขายแล้วคนอ่านจะเป็นคนตัดสินคุณเอง
ถ้าในเว็บแต่ละเว็บมีบรรณาธิการผู้คัดกรองมันก็น่าจะดีค่ะ
ถามจริงว่ามันเป็นปัญหาไหมมันไม่เป็นปัญหาหรอกค่ะธรรมชาติคัดสรรนะถ้าหนูไม่ใช่คนใจสู้แบบกูเขียน100 เล่มขายไม่ได้กูก็ยังจะเขียนอยู่อะแล้วฉันเขียนโดยฉันไม่หวังว่าฉันจะดังฉันไม่เขียนโดยไม่หวังว่าหนังสือฉันจะขายได้สัก1 บาท หนูจะอยู่ไหมอะ